มาจากไหนครับมาเบิ่งคันไหนครับ
กาฬสินธุ์มาแล้วครับ
โอ้มาจากกาฬสินธุ์
เอารถผมมันGPS มันพาไปฟังผุนไหมครับ
มองไหนกันครับทางไหนก็คือกันครับ
ผมแมนคือกันครับ
แม่นครับผมเลย
เบิ้งรถดูไหนไอ้เบิ้งไป
เบิ่งอันอีซูนี่นะครับว่าเบิ่งแม่น
อีซูซูอำเภอไหนครับอยู่กาฬสินธุ์จะว่ายางตลาด
เบิ่งเมืองครับ
บ่นึกว่ายางตลาด <laughs> นึกว่ามาจากคลิปยางตลาด <laughs> เบิ้งกระบะอีซูซูแคบหรือสี่ประตูหรือยกสูงหรือตัวเตี้ยไอ้
บ่ครับ ว่าเดี๋ยว แม่น เบิ่งแคบตัวเตี้ยนี่ครับเพราะตัวสูงมีสองคัน
แคบตัวเตี้ย อ่ะโอ้ตัวสูงมีสองคันแล้ว
แม่นเพิ่นเอาไปขายของไหมครับตลาดมันได้อยากได้ตัวเตี้ยนะครับ
อ่ะ เอาไหนเซลล์นี่เป็นเซลล์เหรอ อ๋อ
เดี๋ยวนี้หันเพิ่นว่าสิปิดว่าหันค้าเบิ่งรถก่อนมาสั่นเพิ่นว่า
ได้ครับสีอะไรพี่มีสีขาวก่อนไหมอันนี้ไหมลองดูคันนี้ก่อนไหมครับนี่
เนี่ยมากว่า
สีเทาแลมโบ
นี่ครบเลยชอบสีขาวสีเทามีเบิร์ดพี่
สีดำ
เราเพิ่นหางวดประมาณสัก7บ่เกิน8,000นี่นะครับ 7-8,000นี่นะครับ
7 อันนี้ 8,500 ครับ
8,500บ่เกินมาหน่อยนึงได้บ่
ครับผม จะได้รถปีใหม่ได้รถปี
65ครับผมคันนี้
8,500
65 รถกี่ปี3
ปี65
ปี
3 ปีเลขไมล์ 60,000 กิโล
ครับ
โอ้รถใหม่อยู่เด้รถใหม่อยู่เด้แก
นี่ไงปี 65ไม่60,000
ครับผม
ครับเป็นนาไม้แล้วมันมีหนาเก่าหนาไม้ตัวนี้ได้เป็นนาไม้แล้วครับ
8,500ก็ได้อยู่เด้อ
ครับ
8,500ถือว่าบ่แพงดอก
แมนผีมันเพิ่มเติมมาจังหน่อย
ชอบไหมถ้าชอบกุญแจมาลองขับถ้าเกิดว่าลองขับแล้วบ่มักเขาก็เบิ้งคันใหม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเบิ้งคันนี้ป่ะครับ
เครื่องตัวไหนตัวนี้
1.9 ครับหรือไปดูทางนู้นก็มีอีกไหม
ทางนี้กับมี่ครับพี่ฟังนี่
มีดูหลายๆคันก่อนไออาชีพอย่างอยู่ไหนครับ
ขายของอีสานกรุงเทพครับผม
ของครับตัวผมรับเหมาก่อสร้างครับแต่ว่าลูกน้องขาย
ขายน้ำหน้าครับผมบัดนี้เลยอยากได้รถไปแล่นเองนะครับ
ครับ
เอาโดด ลื่นนี่เท่ตลกเลยนี่
ผม
<laughs> ก็ลื่นตกแล้ว
นี่พี่ท่านนี่กับแมนเนี่ยครับซุ่มนี่กับรถลงไม้รถเขาไม้อันนี้กับรถเก็บงานเรียบร้อย
ติดตามอยู่เห็น แต่ว่าน้องเพิ่นขายของ
แล้วทางนั้นเบิ้งเบิร์ดเลยบ่ครับ
มันว่าเบิ่งทางปีก่อนเพิ่นก็เบิ่งบ่หลายหมู่เพิ่นว่าเล็ก
มีตัวสูงจอดทางนี้ตัวเตี้ยจอดตรงไหนอีกจอดตามสาขาเหรอ
ตามสาขาครับเสีย
ตัวเตี้ยสีขาวขนาดอีกนะครับ
ครับผม หานิ้วคันนึง
อ๋อตัวเตี้ยเนาะไม่เยอะเนาะไม่เยอะ
ครับแมนครับ
อยากไปขายของนะครับบัดนี้
โอ้ครับผม
แต่ตัวนั้นจะถูกกว่าเพราะเป็นหนาเก่าตัวนั้นบ่ฮอด 8,500 ตัวนั้นนะประมาณ 7,000 ปลาย 7,900 เอาไหนเบิ้งบ้าพันอันนี้ผมขี่ให้คนเขามาเบิ้งให้โอเคเดี๋ยวให้เซลล์ขี่มาดูให้ทางนี้แหละ
คันใดก็ได้บ่ได้ยาก ครับผม แต่มันผ่านนั่นน่ะ
เอาผู้ใดซื้อไออาชีพยังครับ
ขายของอีสานครับ
ขายของอีสานตลาดนัดเป็นแผงใช่ไหมครับเป็นแผงขาย
ขายน้ำหน้าขายของ
ได้ แล้วก็ไอ้เคยมีไอ้นั้นบอสติดแบ็คลิสต์ยังบอ
บ่ครับบ่เคยออกบ่เคยดาวนี่ครับสิบ่ขายของสินะครับ
บ่เคยฟันยัง
โอ้ขายไงแล้วร้านใหญ่เลยตัวนี้
ครับ
นี่ร้านใหญ่เลย
เอาไปอยู่กับหน้า
มันมืด
ว่าเพิ่นเฮ็ดกับหน้าที่เพิ่นแยกมาเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดแยกขาย
ไม่เห็นครับ
เห็นไหมขายผักผลไม้
ของอีสานครับน้องเทียบอีสาน
โอเคเดี๋ยวตรวจเครดิตก็รู้ตรวจเครดิตวันเดียวก็รู้ครับตรวจเครดิตดูว่าผ่านไม่ผ่านงั้นก็เดี๋ยวลองเอาคันนั้นมาเลือกดูแล้วลองขับดูแล้วตรวจเครดิตให้ลูกค้าให้ดู
ครับผม เครดิตปันเดียว ครับผม
อ้าวถ้าผ่านเป็นไงได้เบียร์ลังหนึ่ง
เรียนหลังนึง
<laughs> อีกแล้วเหรอ
ขอครับ ไม่ต้องขอได้
โอเคครับ
ไอ้ถ่ายรูปผมครับถ่ายรูปเพียง
ได้อ่ะโอเคครับโอเคครับ โอเคครับ ครับอ่ะถ่ายให้พี่เขาด้วย
ครับ